มาดูนะครับ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
แม่งไปหมดอ่ะ
กองที่ 18อุดรธานี
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง เห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะ
เห็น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 
ดูนะ
เรียบร้อยนะครับ ออกแถวไปแล้ว ออกแถวไปแล้วนะครับ
โอ้ยเหี้ย
กองที่18อุตรดิตถ์
อุ้ย ไปแล้ว
เรือเป็นลมกัน
แตกหนึ่งยัง
ยังยังยัง